ซี่โครงหมูตุ๋นซอสมะเขือเทศค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีเนี่ยค่ะ มันฝรั่ง แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ มีหอมใหญ่และมีมะเขือเทศค่ะ เราจะตั้งน้ำมันก่อน เพื่อที่จะเอาซี่โครงหมูที่เราหมักไว้แล้วอะค่ะ ลงไปทอดค่ะ เราจะทอดจนกระทั่งซี่โครงหมูเหลืองๆหรือเขาเปลี่ยนสีค่ะ เห็นไหมคะ เขาเหลืองนิดหน่อยก็พอค่ะ แล้วเราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้ลงไป ก็จะมีมะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ ลงไปเรียงๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตุ๋นเขาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเติมน้ำซุปลงไป พอท่วมซี่โครงหมูค่ะ แล้วเราก็จะทำการปรุงเขาค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีไม่มากค่ะ ก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ ใส่ประมาณช้อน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 แกงหนึ่งอะค่ะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ เอ่อแล้วก็จะตามด้วยซอสพริกสองซอง ซอสพริกที่แถมมากับไก่ทอดหรือพิซซ่านะคะซอสพริกสองซอง แล้วก็ซอสมะเขือเทศอีกสี่ซอง เนี่ยค่ะ ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาฝาหม้อมาครอบไว้เพื่อที่จะตุ๋นไฟอ่อนจนกระทั่งซี่โครงหมูและผักนิ่มค่ะ ถ้าใครไม่ชอบผักนิ่มมาก ให้ใส่ผักทีหลังค่ะ เนี่ยค่ะ พอน้ำเขางวดลงไป เราก็จะชิมได้เลย ที่เราปรุงเมื่อกี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซี่โครงหมูตุ๋นซอสมะเขือเทศน่าทานแค่ไหน